สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนเล่นรูบิก3x3นะครับ ที่เรียกได้ว่าทำการปรับปรุงนะครับ คิดว่าน่าจะ perfect แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มเล่นนะครับ ผมจะมาบอกส่วนประกอบของรูบิกก่อนนะครับ ในส่วนของสีขาวนะครับ ส่วนของสีขาวจะเป็น center นะครับ ซึ่ง center จะอยู่ในทุกๆหน้านะครับ อย่างเช่นแบบพวกนี้ครับ ส่วนสีเหลืองจะชื่อว่าชิ้นขอบนะครับ หรือว่าชิ้นเอกก็ได้นะครับ ในชิ้นเอกนะจะมีอยู่ทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนสีเขียวก็คือ corner หรือว่ามุมนะครับ แล้วก็มันวิธีการเล่นเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้น 7 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการทำขาวล้อมเหลือง ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการทำขาวล้อมขาว ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการทำชั้นที่ 1 ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการทำชั้นที่ 2 ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการทำเหลืองให้เต็ม ขั้นตอนที่ 6 ก็คือการทำก้ามปู และขั้นตอนที่ 7 ก็คือการทำรูบิกให้เต็มนะครับ ขั้นตอนแรกขาวล้อมเหลืองผมขอทำตัวอย่างก่อนนะครับ นี่คือตัวอย่างขาวล้อมเหลืองนะครับ ดูขั้นตอนแรกขาวล้อมเหลือง ขาวล้อมเหลืองก็คือการที่นำชิ้นเอสีขาวสี่ตัวเนี่ยมาล้อม center สีเหลืองนะครับ วิธีการทำก็คือเอา center สีเหลืองไว้ด้านบน แล้วก็มองหาชิ้นเอที่มันพอจะเข้ากันตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราเก็บอันไหนได้ก่อนแล้วก็เก็บนะครับ อย่างเช่นมันจะมีกรณีที่มันติดบ้านบนนะครับ ในกรณีที่มันติดบ้านบนเราไม่สามารถเอาขึ้นไปได้นะครับ ก็คือเราจะต้องบิดด้านหน้าหนึ่งครั้ง จะบิดไปทางนี้ หรือว่าจะบิดไปทางนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ชิ้นเอกเนี่ยมันสามารถขึ้นมาได้ เราเห็นว่าอันนี้เราสามารถขึ้นได้แล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับ มันจะมีกรณีที่แบบมันอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดเราบิดขึ้นไปปุ๊บ สีขาวกับสีเหลืองเนี่ยมันจะออกไปนะครับ แล้วก็เราจะต้องบิด ด้านหน้าหนึ่งครั้งเหมือนแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็เห็นว่า สีขาวเนี่ยมันสามารถขึ้นไปแล้วเราเอาขึ้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ตัวถ้าเกิดกรณีที่มันอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราขึ้นไป สีขาวตัวนี้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นออกไปนะครับ ก็คือแบบจะต้องหาว่าตรงไหนว่างก็คือตรงนี้ เราจะต้องบิดตรงนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เห็นว่าสีขาวขึ้นได้แล้วขึ้นเลยครับ มันจะมีกรณีที่แบบว่ามันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่ามันทำยังไง ก็คือแบบเห็นว่าสีขาวเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านขวามือแล้วก็บิดตรงว่างๆเนี่ยมาไว้ขวามือครับ แล้วก็บิดสองครั้งเพื่อขึ้นไปทำหน้าสี ขาวล้อมเหลืองอย่างนี้ครับมันจะมีกรณีที่แบบว่ามันจะมีตัวเกินเขี่ยแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีตัวเกินเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ถ้าเกิดเราทำชั้นที่ 1นะครับ จะบอกให้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยแล้วมันก็จะซ้ำนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะทำได้ โอเคขั้นตอนที่ 2